วัสดียามเช้าจ้า ยามเช้าตู่ได้อะไรกินมกยังไพบุญ หึ
จะ
สบายดีเจ้า ทำอะไรคะ อะไร ฮะ อันนั้นคืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ยนี่นี่ คืออย่างนี้เนี่ย เธอทำอะไร ฮะ
ตีแป้ง
อะไร อะไรคะ หยา
ตามแล้วก็ยังบ่จักคือกันปะ
แป้ง <coughs> อันนี้คือแป้งมัน นางจะทำราดหน้า อันนี้คืออะไร อันนี้คืออย่าง
ไก่
ไก่ อันนี้มกอย่าง
บ่จักอ่ะ
อัน <laughs> บ่จัก มกอันนี้ไม่รู้จักนะฮะ มกเขียดบ่จัก <coughs> เบิ่งสิเบิ่ง แกได้อยุ แกเบิ่งได้อยุ
ได้แต่ว่าสิแกะ
<laughs> ได้ ได้แต่ว่าจะแกะ บ่ทันได้แกะ แกะดู
อืมปะ
มกป่านะคะ ทางนี้จะทำราดหน้าจ้า ราดหน้าเส้นใหญ่ซื้อมาแต่พูน ซื้อมาแต่สวรรค์แบบบ่ผัดเลยนะคะ นางคลุกใส่อันซีอิ๊วดำแล้วก็จบ ราดหน้าธรรมดาหรือราดหน้าไข่
ธรรมดา
ราดหน้าธรรมดานะคะ ราดหน้าหมูสับบ่เนี่ย
แม่นแต่ก็ใส่ปลาหมึก
คือน้ำหน่อยใช่ไหม
มันบ่เดือดเลยเนาะคันใส่น้ำลายคือเอาน้ำมาใส่น้ำลัง
มันเสร็จเต็มกระโตกเสร็จทองทุง
บ่เดือด น้ำมันบ่เดือดแล้วแป้งมันก็ใส่ลง
มันเหนียวโพดนะ
อืม จัง
มันมันเหนียวเกิน
บ่เคยกะแป้งน้อยปานนี้เคยเฮ็ดแต่หม้อใหญ่ เคยบ่เคยกะส่ำนี้
แป้งจะน้ำที่ตรง พี่เครื่องกระทะพุ่น
อืมเดี๋ยวค่อยตีไปเรื่อยๆตีให้แป้งมันสุกก่อน
ตกลงทำเป็นไหมเนี่ย เครื่องมันปรุงแล้ว
เดี๋ยวปรุงแป้ง มันมันยังเหนียวแห้งอยู่
เหนียวน่ะ
โอ้ส่ำนี่นะคือปกติอยู่พุ่นน่ะ เอาส่ำ
น่าจะพอดีแล้ว ทั้งนี้ก็อีหยังอียาฮะ สิลวกมะเขือซุปมะเขือ ใส่หยัง
ฮะ บ่มีใส่แต่อันนี้คือ บ่มีปลาใส่ ฟอร์มาลีน กินฟอร์มาลีน
มันจาง
โอ้ยเมื่อยไปสายยาย
ก็เฮ็ดจัง
เห็ดใส่หมูสับยังอยู่บ่ เดี๋ยวสิเมื่อปลาน่ะเห็ดใส่ซาลาเปาน่ะ เห็ดซาลาเปา พอดีนะ
อยากเมื่อละค่ะอยากเมื่อแล้วนะคะมาพ่อจักทิศแล้ว
สิพอเดือนแล้วเด้
คือไวว่าเนาะ
มาเมื่อวันที่สิบ สิบสองมาฮอดบ้านวันที่สิบสอง อันนี้ก็วันที่หนึ่งแม่นบ่
อืม สามเอ็ด
สามเอ็ดบ่
วันที่เท่าไหร่ชูไหมชู ถาม มึงภูเขาเงี้ยมึงวันที่เท่าไหร่
ไม่รู้
ไล่เบิ่งดูสองสองสองสี่สองสามหก สามเอ็ดน่ะแม่นละ
สามเอ็ด
ถึกเป๊ะ <coughs> จะพอเดือนแล้ว
ไม่ น้ำบ่ฮ้อน
พอแล้วมันชุกแล้ว
ยังยังเฮ็ดบัตรประชาชนอยู่นี่นะ คันเฮ็ดเมื่อได้เลยก็อยากเฮ็ดเมื่อเลยนะ
ก็เปิดเดือนใดสบัตรประชาชนเฮ็ดบ่
เดือนนี้แล้ว
ในกระทาเฮ็ดมันแล้วมันจบ
เดือนสาม
เที่ยวไปเที่ยวมาเฮ็ดหยัง ไปเพื่อสิได้มาอีกปีสองปีพู้น
อีกสองปีพอแล้วเกือบพาสปอร์ตเบิดอีกสองปี
จึงได้มาแล้วก็ถ่าเฮ็ดมันแล้วแล้วก็พู้น นี่สิ้นเดือนเขาก็เปิดละ เฮ็ดก็ขึ้นไปเฮ็ดเองมันจะไม่ยาก
สิได้เมื่อเราไปธนาคารเลย
มันเหนียวพอดี
พอดี นี่จะปรุงรสชาติพอดีค่ะ มันรสชาติได้เราปรุงเองแล้ว
เขาปรุงที่เรา
อืม
จริงๆเราปรุงแต่แป้งแล้วก็แล้ว
ปี๊บยกโผโผมาพะมานั่งหันหลังใส่หมู่ ได้กินอีหยัง กินอีหยัง หืม อีหยังเขาเอิ้นหยัง บ่ ตะ
นะฮะ
ราดหน้า แงนขึ้นมา แงนขึ้นมาเบิ่ง <laughs> มันสิราดอะไรบักปอบอะไร
ละแก่ ทางฮอด
แล้วมาแล้วเป็นนะ
พันหนึ่งแล้ว
แค่ไหนกัน
เออห้ามถั่วถั่วถั่วทั้งหลัง
ตัวทางหลังไม่คิด
เอาของแม่
เตาของแม่เจ้า
ยายรวยยายรุ่นต้องใช้ขาไก่พี่น้องซุป ชั่วไก่
สัวไก่
อันนี้ชุบมะเขือ ไปกินข้าวแล้วมาคือแม่แม่ยามา
กินได้
ไปกระเพรา
เมื่อประเดี๋ยวนี้นะ
พักเจ้าก็บ่กิน
ยายแม่พอจะเมื่อบ้าน ยายแม่แม่บ่สบาย
เฮ้ยไม่ได้ไปเฮ้ยมาบ่ได้มือ
ไปบุญบ้านบ่
เออบ่แต่บุญนะกะเมื่อเมื่อรำแล้ว
เออเมื่อผูกแขนนั่นเนาะ
เออ มาแต่แต่คุณไหนนะบ่ทันได้มา
พี่ที่ไปผ่านไปปะ
แพ้หัวดีได้ทำ
เออ
แพ้หัวดีได้อยากมาเบิ่งลำเรื่องแรง
ไป
บอกลุงเลื่อนเมื่อบ้านก็เด้อเฮิดก็ไปเบิ่งลำเรื่องไงนี่
ป่านเมื่อป่านก็สิได้นอนเลย ไปคนก็ไปน้ำแล้ว ป้าคือไปผู้เดียวบ่
เราลุงไปเราไปลุงไปเรียกว่าไปจะไป
เราแต่งโตแล้วลุงเราจะไปบุญเดือนช้ำเงิน
เออแล้วแต่ดอกกลางเว้นน่ะ ไปโลด
เจ้าบ่ลงมาทำ
ลงใส่ ลงใส่
เจ้าบ่ลงแล้วข่อยสิลง
ลงวันโฟโต้
ลงวัน
ลงบ้านพ่อข่อยแล้ว ลงน้ำพองแล้ว
ว่ามันหัวใช่ น้ำมันนะ แล้วพวกนั้นจับสวยนะจ๊ะดิ
ของแม่เจ้า หมกปลา
หมกหมกปลาจีน
มันกลาง ส่วนมันเหนียวแต่เก่า เหนียวเหนียว
เรื่องรักกันทำรักกันให้แล้ว
แม่เมื่อบ้านเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยเยอะเลย
ตากแดดไว้
มาเร็ว แม่มันมาแล้ว
ทนประเพณค่ะไข่ ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่ทอนสิบ มันบ่อิ่มเราไปเอาลงอีกตอนมานั่ง
มาว่าลูกมึงไหนก็จะเข้าไปเดินไป
ใช้ถ้วยข่อยเลย
เอาบงมัน เปิดบงจับ
ห้ามไปบ่งให้แม่นะคะ
ก็เมื่อปานนั้นคือวัน
มาประกาศซื้อเนื้อสะอาดเมื่อน้ำ
อ๋อเมื่อฮอดแล้วก็เสียบ
เสียบกามาก็มาก็แต่มันบ่ฮอด น้ำไก่เด้ ไปฮอดน้ำน้ำคือ
เห็นเขาของเขาอะไรกับขี้มันแต่น้องบัวมาหอดกินเบิดแต่ขี้เดียว
รุ่นเก้า รุ่นเก้าน้ำชีโทษมันออกมารุ่นเก้าเก้ารุ่นเออรุ่นตะบิดนั่น
ห้อยโซดา
นางว่าว่าจะไปใช้ไปปักซ่องเราเอาฮอดเชยสิฮอดเราว่าเมื่อกลับเมื่อยังบ่เบิดเรา
ห้อยโซดาแห้งตกนั่นน่ะบ่เป็นหยังเลยโตนอ้าอ้าเลยโลด
น้องแพร
ห้อยโซดา
กูเหมือนตายครับ รุ่นออกมารุ่นตะบิดนะมันทน แบตกระดีของมือ
เฮ็ดขายแต่ทำบิด
รุ่นทวีตมันก็แพงกว่าอีก
แพง ไข่คือรถจักรแล้วบางทีชื่อแต่เขารถอีแดงแต่ดีนะขี่ได้เชยได้ยังขี่ได้อยู่ได้ติดใช้น้ำมันแล้วก็ติดไปเลยแล้วนะ
แม่นอีแดง จากมัน จากมันดีเนาะ
รถอีแดงกันแล้วนะเราหลอน จากมันดีทน ขี่น้อยคากแต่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 
มันรุ่นแรกของโคลาวเลยนะ
รถแหละรถระบิด
โคลาวเปิดบริษัท ใหม่ทำอิฐรุ่นแรก
มันทน
เกือบสี่หมื่น สามหมื่นกว่า เบิดหมู่บ้านมีอยู่สองคัน มีของเก่ากับบันเทิง
เออว่าคักได้หาได้อะ
แต่ของเขานะพังก่อนแล้ว ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองเขาเขียนเลย
อันนี้ขี่เขาของมือจะปีเลยเนาะ
เขาไปยัง
แต่อายุข่อยสิบหกปี ตอนนี้สามหกเนาะ เดี๋ยวเช้าเนาะ
ครับ
สามหกสามเจ็ด สามเจ็ดแล้ว เช้าเอ็ดปี ข่อยอยู่ไรที่อายุสิบหกปี
ซื้อมาพร้อมกันกับของบันเทิง ของเขาอ่ะ ปีแรกก็หายไปแล้วแต่ตาตาเปลี่ยนแล้ว เขาขี่จริง
รุ่นจะสู้อะไรจ้ะ มันไปใส่สู้อีก
จอดอยู่เฮือนเลย
อยู่เฮือนนะเขา
มันอยู่
แต่ออกมามันต้องเป็นติดบ่ได้กับเจาะตาเลย มันเจาะมันบ่มีผู้คือเฮามันหลอนมันหลายพัน
ก็แปลงแล้วก็ขายเลย
ขายบ่เกินสักพัน
แปลงก่อนแล้ว
พวกเขาบ่มีก็ซื้อเนาะ
อืมแปลงให้มันดีมันขี่ได้นะ เขาเสร็จแล้วก็แปลงกับติดซาเล้ง <laughs> แล้วก็ขาย เขาเป็นยัง มัน
หนึ่งมันใช่ แม่นั่นหนึ่งมันค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้อันนี้เปลือกมัน
ไม่ใช่ อืม เอามันใส่หัวเขา
ของไผ่ใช่ไหม
มันก็
กินข้าวแล้วจะกินเจ็บนะคะ อะไรก็อยากอ่ะ นี่ก็กินเจนต่อนะกินข้าว
เมื่ออันคือนั่งเดิกอยู่คืนนี่
อยากกินข้าว
มื้อแรกชวนซิมอนลงไปปิกนิกที่เทียงเทิง
เที่ยงคืนยังบ่พากันเข้านอนเมื่อคืนพากันไปจอบแต่แสง
โอ้โหเขาพากันไปนั่งโคกันอยู่เที่ยงอีวัน
ลงไปใกล้เลยมันมันลงไปบังป่าแล้วบ่กล้าเข้าไป แสงมันยังไงลงไปวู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 
บ่ได้ง่ายนะเนี่ยไป
มื้อแรกที่ชวนซิมอนลงไปปิกนิกอยู่เทียงเทิง
มอง แล้วเช้าอีแวนมันก็ชุ่มไปได้จำ
คงอยู่กะ
มันก็บ่ได้ง่าย
คงอยู่หลงน้ำ
ที่จริงมันก็บ่ได้ง่ายเนี่ยไป จำดาวเนี่ย
ง่ายไดตอนขาน้อยย่างลงไปกับใครเมย อยากช้ำหู้เอาวูวูวูอยู่เทียงกันในรังของงัวปอเตี้ยนะ พาย่างไว้ไว้สิวพาย่างไว้ไว้มันลงไปบังป่าแล้วก็ย่า
แสดงมันอยู่แค่นั้นนะ ก็เมื่ออยู่แค่นั้น
อยู่แถวใกล้นี่นะ ทำแล้วมันมาแล้วมื้อแรงสิขึ้นไปนั่งรับแต่มื้อแรง นั่งทาเบิ่งแต่คำคำ
มันก็สิว่าจะอีหยังหากิน
มันมาทางใดมันเมื่อทางใด
ถ้าเบิกมันหากินของมัน
ของมัน
นอกเลาะของมันเพิ่นก็บอก
ฮู้ว่าเป็นไผ
แต่บริเวณแซงพี่ปอบจักแซงคน
มันเป็นพานเป็นแสงอะไรซื่อๆ แต่แสงอีหยัง
แสงมันเบิ่งคัก
แซงคนก็เยื่องสนั่นหวั่นไหวอยู่
คนก็พอคน
แซงพี่ปอบก็เพราะกันนั่น
คือปอกกะหาคนกะหา
บ่ได้ผีมาก้อยบ่
ตัวผี อ่า
แซงพี่ปอบยังออกยามแรกนะจุง
มันงาม
แล้วที่เทียนยามนา
เปิดขากินยามหน้ามันตายแล้วหืม
มันบ่แม่นผีปอบยังว่าจะแข็งยังตอบนี่ไปอยู่ป่ายใหม่
มันลงต่ำเฮ้ยบัดเด็กนั่นมันลงต่ำแถว ของงัวปอเตี้ยนั่น มันบ่ได้ขึ้นสูงเด็กๆมันน่ะ
ตอนตอนหนึ่งอีกออกไปทางตอนแรกไม่เห็น
อืมเวลามันไปก็เพียงไปไม่เดียวมันไป ใช้ตุยเห็นก็ยามไปเพียงไปใหม่ ยามมันลงก็เพียงว่าเข้า
ก็ย้อนว่ามันมันไฟไหม้แล้วเขาไปเยื่องเทื่อๆจังบ่เห็นมัน
มันบ่แม่นดอก อันปอบมันจะอยู่หม้องเก่าอันอยู่แต่หม้องเก่าแถวหม้อแรงแถวเด้อ
มิตรว่าหมูเยื่องไพ่ขึ้นบ่
มันสิอยู่เมืองเก่าวูบไปวูบมาไหลไปไหลมา วูวู
ยืนเบิ่งเป็นชั่วโมงก็ยังอยู่หม้องเก่า
อิ่มแล้วสิกินเบิดบอลเต็มถ้วยบักใหญ่
แล้วเขา เขาแค้นใจว่าเขาเป็นจัก
เขาจะว่ายังสิสัตว์จะพูดฮอดที่
ไม่ว่ามันเป็นลมเด้
อ่าคันอยากให้ความสุขใช้มื้อแลงสิพาขึ้นเบิ่ง
แม่เฒ่ายังนอนคลออยู่ <laughs> ไปสอบเพิ่น
เอาไฟที่อันไอ้แสงติดใส่อัน
ฮะ ก็บ่ถามแล้วนะอยากนอนอยู่แล้ว
เค้กเลยเด้ติดใส่บ่าวแล้วเอาขึ้นเบิ่งยอมยอม
ขอไปเบิ่งแล้วครับ แล้วนอนก่อนนะ
บ่บ่บ่ปลุกแล้วเนาะ แล้ว
เมื่อยแล้วพาไปเขาสโลม
เอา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 เสียงไปนั่ง
ถ้าปวดขาเราจะอยากไปชักยาอะไรเหมือน
แล้วโอ้ยโอ้ย
กูอยากไปชักยากูอยากไปชักยา
น้ำใช่เดี๋ยวนี้
แล้วปวดขา
นี่น้ำแบบ
เดี๋ยวมัน จะเอามากินก่อน บวงมาบวงเก่ามันต้องไปเอาบวงใหม่แล้วได้ครับ
บักลายเนี่ย จะเสร็จน่าจะเอาบักลายเสร็จน่าจะ
ถ้าบริกินข้าวถ้วยหนึ่งก็ยังเอืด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 อยู่มือเบิด
มือแรกก็เป็นนางเผาอยู่ในเตียงเด้อ
อิ่ม
เอาบอก
เนี่ย ใจหอดแมลงจนนี่
Thank you man.
อยากใส่คอ
ดอกผักปัดบ่มีเสร็จเนาะ
อะไรมา
เอามาไหนไปไหนหมด
ยังเลย
อะไร โอ้ยไข่เขาหน่อย
ยังแรงหัวหลังบ่
เก็บไปเนี่ย เก็บไป ผมจะไปละเชื่อ คือเพื่อนเรามาใส่มือนี่
อ่าสวยมาข้ามแม่ เฮ้ยมันเอามาตักไว้นี่
เอาไปไว้นอกชาน
กินมาหาแต่เพิ่นมา
โอ้ย
ฮะ
มาลงหาบตันบ้องนี่
กินนะ
อืม
บ่ตันบ่ได้เอิ้น
โอ้ยกูเอื้อนไปเลย
จัก
ท่านแซกหาเขาจะว่าเขาเล่นกินอยู่ในคลองเนี่ย อยู่คลองกูบ่จัก ว่านี่ชุดไปพักลกกินอยู่คลองพูดจังบ่เห็นไปถึงแฮตกงง
แม่นแล้ว
เพราะว่าเขาไปคลองแล้ววันเชิญ ทอดไปคลองกับที่เอา
ลักษณะบ่มีน้ำ
น้ำมันเบิดบ่
น้ำบักลาย
อุ้ยหนักมันหลายบ่ได้ ห้องเบอร์ไพ่หนักได้ หนักมันคือเรือกระดอน
ราดน้ำมาม่าก็แซ่บเลย
ก็บอกให้ใช้น้ำเครื่องค่ะ
เอาเสร็จมาม่าลวกไว้ กินกับ
หน้าหนาวมากและแสบกลัว
น้ำมีกรอบทอดก็ได้ก็มาม่าเสร็จมาม่าทอดตรวจลงแล้วมาให้
มันก็มีเขา เส้นใหญ่มีแต่ผัดซีอิ๊วนะ ใส่นะ ผัดซีอิ๊ว
แล้วเราจะลงระหว่างบ่
ไปนะพ่อ
เงินเราใส่บ่
แล้วว่าเขาก็จะหกลงพุด รถแห่ แห่แต่สิบเอ็ดโมง
เอาบ่วงทางนั้นเลย
เครื่องมือเท่าไหร่
แห่ผัดเด็ดๆนะพู อะไรใครหย่อยเลยแห่ผัดแห่สิบเอ็ดโมง
แล้วเขาเอาไปขายไอติม
อืมถ้าเราใครจิ๋มแล้วพอดีแล้วหอนหอนคนละ เล่นน้ำเล่นประจำรถแห่ เขาเพื่อนเขาขึ้นเขาเต้นน่ะ
มาท
ไปแล้วมันกินได้มันไปค่ะ
ไม่เรียนสุกเลยไป
มันเลยเขาอยู่ บนเดินทาง
พากันไปจอบลงไปเขาใจ โอเค พากันลงไปจอบเบิ่งเขาใจ
ทำแหละ
ฮะ
อันเนี้ยร่างคนไทย
เกือบพอน้ำสางผู้สู้ไปนะ ไม่ชอบเพื่อน
เจ๊ เจ๊หน้าบ่เตี้ย
ปาด
เห็นอยู่นะ
ลงไปแล้วบ่เห็น ห้ามนั่งนั่งก้มอยู่
ลงไปมันไปโพนมันลงหน้าเทียงบ่เตี้ยลงหน้าเหือบ่เตี้ย
ห้องเห็นจะสั่ง
วูดขึ้นในคอกงัวบ่เตี้ยในหลัง อันนั้นเราแล้วมันลงไปทงหน้าเหือแล้วก็บ่ได้ลงไปดำบ่ได้ลงไปนั่ง
มันคือหัวคนยางตาม ลมลองกูว่าลมขึ้นบ่
บ่ได้บ่ได้มีไฟเปิดไฟบ่
อีเมยแล้วเที่ยวเปิดแพบบอกจะเปิดจะเปิดเปิดโทรศัพท์
โอ้ยแล้ว
มันก็เห็นมันก็หนีแหละ
มันก็เห็นคือกัน
เออไม่ใช่แล้วเปิดหน้าจอ
ไปจังน้อยเปิดอีกแหละไปจังน้อยเปิดอีกแหละ
จ้างสิไปทัน
แต่จะคงรอ
มื้อแรงมื้อแรงขึ้นไปนั่งท่าเบิ่งตอนค่ำๆมันมาแต่ทางใด
เดี๋ยวว่าถึงมันไป ไปก็ไปเถอะ
แม่น
คือเอาเลยคันไปพอหมู่กับพากันเลาะกันชุบ
อันว่ากับมันได้ยินมันก็ไปแล้วมันบอก
ได้ยินเสียงเขาหุ่มหุ่มมาแล้วลุ่ม
เร็วนี้เสียง
จัก
แล้วบอก
ปากที่เพิ่นน่ะ
เออ
ไปก็นั่งดักไผดักมันอันนี้
ชวนพี่มอนไปนะ
บอกก็ชวดชวด ยายออกมา
ไปนอนถ่ายอยู่ในเตียงเธอ
ขึ้นได้ไหม
มา
อืม เพิ่นยืนก่อน เพิ่นลูกกับเพิ่นไปเลยเลย ขึ้นรถจักรคือกันเมื่อวาน
ไปอยากลงโอเค
ขึ้นเลยจะบอกไป อันนั้นก่อน
ใช่ยาย อุ้ยเสียเชื่อเลย
บ่ได้เมื่อยบ่ไปเข้าชะโลมบ่
หาซื้อส
เมื่อก็ไปเขา
เมื่อยอยู่
ปอนเซอร์นำมาให้เรา
น้ำเกลือ มีย้อนน้ำเกลือ
เจ้านั่งเตียงก่อนอย่างย่าง
ลูก
เพิ่นลูกเลยย่างไปเลยอ่ะมัน
หาเสือแรกมันจึง
แซ่บแซ่บซื้อมันมากินอยู่ข้างเถอะ
ลิ้นมันออกมันอยากเซ็ตสิบัดนี้
เราซื้อมากินที่นั่นเมื่อวาน
รู้ยัง
เหมือนกินตำปักพูดน้ำกินปลาสม
กระเพาะเหล้าบ่เคยกินอันนี้เฮ้ยมีแต่ไปทั้งคำทั้งอันนั้นแหละ
ท้องแล้วพอดีแล้วคน
ท้องเราบ่ดี
กินตั้งแต่ข้าวต้มกินตั้งแต่
อยากแพ้ท้องกินยังที่หน่อยแล้วก็แพ้ท้อง
เรากินแต่ข้าวต้มข้าว
ยาทานมีบ่
โจ๊ก
บ่มีดอกเนาะ
อย่านะ
ยาทาน
ถ้าลงท้องได้ถ้าเราเมื่อยแล้วจะพาไปเขาน้ำเกลือ
เรากินยาเรากินอันน่ะบ่ปลาส้มบ่
เขาชะโลม
แต่ว่าเราเจ็บท้องเรากินปลาส้มบ่
กินปลาชมกินแกง วายแล้วเฮ้ย
อืม
เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเราแกงว่ากินแกงวายเขาแกงวาย
มันเป็นน้ำต้มไปอีกบ่
อืม
แกงกับบัวกันไปอีกน้ำต้มอ่ะ
น้อยนำเขาเบื่อเลย
น้ำกินนะ
บ่นำ
แม่น้ำต้มผักยานั้น
เออเราบริกิน พอมันเออปลารวยหังกระต้มอันนี้หังกระต้มเมื่อคืนกินข้าวแล้วแล้ว
ไม่กินบ่
เลิกแล้วแล้วจากมันต้มข้างไว้ ตะกี้มันบ่มีน้ำเราก็กินน้ำนี่แหละ ตูน
ว่าทำไมมันเป็นเผาได้นี่ให้ทำที่เอาว่านี่อ้อย มันยอดประสาทอยู่ มันแบน นี่มันเป็นเผาไปทงนั่นนี่ให้ทำที่เอาดาบเป็นดิน
บักพี่มอนบอกว่า เขาได้ปลาตัวใหญ่บักหลายๆในบรรณาจารย์
ไป
บักพี่มอนบอก
ไปเป็นโลกไป โอ้ยจะบ่ได้เนี่ยใดของตึกกับเด็กน้อย
อันนี้ก็ได้เป็น
ผู้ใหญ่ไปแม่ก็ทัดเด็กผู้ใหญ่เขา เพราะมันบ่มีไผไปไปปีใดก็มันบ่มีป่า
มันบ่มีคนไปตึกปีนี้นั่นสองสามปีแล้วบ่มีคนไปตึกมันบ่ได้
ตึกเขาเขามันก็ได้แหละ
แล้วเขาบ่ไป บ่ไปตึกหลายปีเลย แต่ตอนไหนแล้ว ตอนบ่มีปลา
บ่มีไผไปแล้วเนาะ
อืม เขาบ่ได้ไปหลายปี
น้องนาจันก็เปิดให้ลงบ่
เปิด
คนละ
เขาหลาบ เขาหลาบก็กหลาบเลยแหละ
ไปเข้ากระดังสองร้อย คนในบ้านเขาก็กระดังละร้อยแบบนี้
อีหยังแกงวายบ่อันนี้นะ
เชียงราย
อันนี้ยังแซ่บเลยเนี่ย
ตาไปลง
กินก่อน
น้องนนพายผู้น้อยว่ามันสิม่วน
พี่น้องจ๋าแม่แล้วพระจักรตา